หมอก้อง สรวิชญ์ดูถูกเพื่อนทั้งวงการขนาดนางเอกยังไม่เว้น ล่าสุดหมอก้องออกมาเปิดใจทุกดราม่าทั้งหมดผ่านทาง AMARINTV ทั้งเรื่องที่ถูกแฉวีรกรรมอดีต และเรื่องที่ชาวเน็ตโยงฟาดหมอฤทธิ์ว่า เรื่องแรกที่หลายคนโยงฟาดถึงหมอฤทธิ์นั้น ซึ่งหมอฤทธิ์ก็เป็นคนน่ารัก และที่สำคัญตนเองไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับหมอฤทธิ์เลย แต่ที่โพสต์เพราะสะดุดเรื่องที่หมอฤทธิ์พูดถึงประโยคบางประโยค ถ้าตนเองเป็นโตโน่แล้วเห็นข้อความนี้ก็คงรู้สึกอึ้งและรู้สึกเสียใจทำไมเพื่อนมาพูดแบบนี้ จึงอยากให้หมอฤทธิ์แยกประเด็นไปเลย เพราะจุดสำคัญที่หมอฤทธิ์พูดเป็นเรื่องโครงสร้างสาธารณสุขว่ามันควรดีกว่านี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี แต่แค่มีความรู้สึกว่าอยากให้แยกประเด็นออกมาพูดเลย ไม่ต้องมาพูดรวมกับโตโน่ ถ้าหากมารวมกับโตโน่มันจะเป็นคนละเรื่องกัน ส่วนเรื่องที่ชาวเน็ตขุดวีรกรรมที่หมอก้องเคยดูถูกนักแสดงด้วยกันในวงการบันเทิงนั้น ด้านหมอก้องเผยว่าอะไรที่เราทำขึ้นมาแล้วมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นอีก1ปี2ปีหรือ3ปี เรื่องเหล่านี้จะถูกกลับมาพูดอีก แต่คราวนี้สิ่งที่ถูกเอากลับมาพูดอีกมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านไปแล้ว และมีการอธิบายไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไร ซึ่งคนเหล่านั้นคือลักษณะเพื่อนคุยกับเพื่อน แต่เข้าใจว่าคนอื่นอาจจะเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจ แต่ทั้งหมดก็จะแซวกันแบบนี้อยู่แล้ว เพราะสนิทกัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก socialnewupdate.com ขอบคุณค่ะ